เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ มีอะไรคะ
วันนี้วันศุกร์นะคะ
วันนี้วันศุกร์ค่ะ มานั่งคิดบัญชีตอนเช้าค่ะ
สุขสันต์วันศุกร์ค่ะ
เพราะผักเข้าเยอะมาก แล้วก็ เราก็คนก็มาซื้อเรานะคะ แล้วก็ทำบัญชีเพื่อที่จะไปให้ร้านค้าแล้วก็เก็บเงินมาค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะเจริญธรรมค่ะ
วันนี้ เกาสันชิงไม่ได้นะคะวันนี้
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ผักสดนะคะ ร้านพลังบุญนะคะนึกถึงผักสดไร้สารพิษ ต้องนึกถึงพลังบุญนะคะตลาดบุญนิยมสันติอโศกนะคะ ถนนนวมินทร์สี่สิบแปดนะคะ เป็นแผนกผักสดของร้านพลังบุญนะคะ เงินทำค่ะ ผักวันนี้ก็จะเข้าหลากหลายนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เบบี้แครอท วันนี้มี baby แครอทด้วยเนาะ น่ารักมากเลยชอบกิน เคล ลูกค้านะคะมาซื้อของที่ร้านนะคะ ต้องเตรียมถุง ถุงผ้าหรือตะกร้ามาเองนะคะ ตอนนี้ร้านเรามีบริการโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ ส้มนะคะ นะคะประมาณนี้นะคะ ผักเต็มร้านเลยนะคะ เก็บกูดเบอรี่นะคะ วิตามินซีสูงนะคะ ต้นหอมญี่ปุ่น ถั่วหวาน เสาวรส บรอกโคลีนะคะ เพิ่งเก็บเมื่อวานนะคะเก็บมาสดๆนะคะ นี่อะไรเอ่ย โอ้ เคลนะคะผักเคล ผักเคลนะคะ สามารถทานเป็นสลัด ทานสลัดได้เนาะเจริญธรรมค่ะ ผักกาดขาว กะหล่ำปี มันโอกินาวาสีส้มนะคะ มะเขือเทศ มะเขือเทศมานะคะ มะเขือเทศ โอ้ มะเขือเทศนะคะ ก็มีบรอกโคลี่นะคะ กะหล่ำหัวใจ หัวไชเท้านะคะ มะเขือเทศราชินี ขึ้นช่าย ต้นหอมญี่ปุ่น นี่อะไรเอ่ย โอ้ ส้มก็ยังมีอยู่นะคะ ผักเยอะมากค่ะวันศุกร์ ขออนุญาตจบการไลฟ์ตอนนี้นะคะ ต้องไปทำหน้าที่รับสินค้าก่อนนะคะ